สมทรงเกิดสมบูรณ์สวัสดีค่ะคุณสมทรง ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ กำลังนั่งคุยกันกับลูกโชคลูกโชค นั่งชมบรรยากาศช่วงเย็นๆค่ะ ที่นี่คือซูริกนะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะเข้ามาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาทักทายได้นะคะ ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ รับชมบรรยากาศช่วงเย็นๆไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะย้ายที่แล้วไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูแสงตะวันทีนี้ เราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า แสงตะวันช่วงเย็นๆค่ะ แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า จัดฉากก่อน <laughs> อันนี้ข้างหลังบ้านค่ะ เมื่อกี้ข้างหน้าบ้าน ตอนนี้ข้างหลังบ้านละ สวัสดีค่ะ คุณธัญกัน อยู่สวิต อยู่ที่ไหนคะสวิต อยู่ที่ไหนคะ อยู่สวิต ผู้จัดอยู่ในซูริกค่ะ อาบอน อาบอนอยู่ตรงไหนคะ อยู่คันโตนอะไรคะ อาบอนน่ะ รถไฟมาพอดี